แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พบกันจนเบื่อไปเลยแล้วกันเนาะวันนี้ <laughs> ก็ก่อนจะไปดูแนวทางนะคะ ก็ย้ำเตือนทุกคลิปทางช่องสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายนะคะ มาดูแนวทางกันเลยนะคะหมาน้อยคอยรัก ผลงาน 16 กันยาที่ผ่านมานะคะหมาน้อยเนี่ยนะคะเขาจะมีทั้งชุดเต็มรัฐบาลไทยแล้วก็สายด่วนวงในเนาะใครที่เป็นแฟนคลับติดตามอยู่ก็น่าจะพอทราบนะคะ 16 กันยายนนี้ชุดเต็มของเขาสอบไม่ผ่านนะคะพี่ๆนะ ชุดเต็มของเขาสอบไม่ผ่านเนาะผลมันออก 66237 แต่ว่าเลขสายด่วนของหมาน้อยคอยรักเขาสอบผ่านเขาให้ 26 เป็นตัวกลับผลออกบน 62 นะคะ แอดมินขออนุญาตพูดถึงผลงานเก่าให้รับชมแค่หนึ่งงวดเนาะพอหอมปากหอมคอ คิดว่าพี่ๆที่ติดตามก็น่าจะพอทราบกันอยู่แล้วแหละเนาะหมาน้อยคอยรัก สถิติข้อมูลอะไรของเขาก็เดินดีไหลดีนะคะ ทั้งเลขสายด่วนแล้วก็รัฐบาลไทยชุดเต็ม มาดูของงวดวันที่ 1 ตุลานี้เลยนะคะ พี่ๆเตรียมแคปหน้าจอนะ แม่ๆแคปไม่เป็นแม่จดเด้อเดี๋ยวหนูจะอ่านให้ฟังแบบช้าๆนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ภาพนะคะ หนูจะขึ้นเทียบกันให้ดูเลยเนาะทั้งอันเก่าแล้วก็อันใหม่นะคะ ของงวดวันที่ 1 เดือน 10 นะคะ บนก็คือ 3 ตัวเจาะหมาน้อยให้ 260 270 265 275 ชุดสรุปบนนะคะ เน้น 2 ตัวเจาะให้ 6575 ตัวรองก็คือ 60 แล้วก็ 70 แล้วก็ชุดสรุปล่างนะคะ ชุดสรุปล่างเน้นให้ที่ 78 79 ตัวรองก็คือเบิ้ล 88 แล้วก็ 89 ส่วนเน้นหนักแขนล่าง 78 นะคะ ทันไหมเอ่ยเนาะทันอยู่เนาะแอดมินพูดช้าอยู่นะคะเนาะก็สโลแกนนะคะของหมาน้อยคอยรักทุกคนก็คงคุ้นหูกันแล้วแหละ ใจมักกะจัดไปโลดเพิ่นว่าจังสันเนาะแม่เนาะใจมักกะจัดไปโลด ส่วนสโลแกนแม่สีนวลนะคะ ไปเจอกันที่สนามบินน้ำเนอะ <laughs> สโลแกนแม่สีนวลนี่ประโยคเดียวเจอกันที่สนามบินน้ำนะคะอ่ะชื่นชอบตัวไหนของหมาน้อยคอยรักนะคะ คอมเมนต์บอกแอดมินทีเนาะก็รู้สึกว่าตัวเลขนี่สวยจังเลยนะคะงวดนี้เนาะสวยอยู่เนาะแม่เนาะมี6มาให้เห็นเนาะเหมือนฟินิกเขาจะเด่นที่6ฟัน6เนาะงวดนี้อ่ะดูมี6มาให้เห็นเนาะถ้าใครที่คิดว่า 6 จะไหลต่อนะคะ เพราะว่า 6 นี่ไหลมาหลายงวดแล้วนะคะ ก็แนะนำของชุดหมาน้อยคอยรักที่ 65 แล้วก็ 60 นะคะเนาะหรือว่าใครที่ชื่นชอบตัวเลขอื่นของหมาน้อยนะคะ ก็เอาไปพิจารณาดูละกันนะคะสำหรับใครที่จะรอเลขสายด่วนของหมาน้อยคอยรักงวดวันที่ 1 ตุลาคมเนาะก็จะมาวันที่ 1 ตุลาคมเลยนะคะ ประมาณ 9 โมงกว่าๆเดี๋ยวถ้าหนูได้สายด่วนมาปุ๊บหนูจะรีบทำคลิปแล้วก็อัปโหลดให้เลยนะคะ ฝากพี่ๆติดตามด้วยละกันนะคะ ขอบคุณหมาน้อยคอยรักด้วยนะคะ มาดูแนวทางของแอดสุดปังกันต่อนะคะ อันนี้ก็มีพี่ๆมาคอมเมนต์ให้หนูตามให้ อันนี้เป็นของงวดวันที่ 16 กันยายนนะคะ ผลงานเก่าสอบไม่ผ่านนะ ผลออก 67ไม่ใช่ ผลออก 66 66237 นะคะ พี่ๆเอาเบลอแล้วเนี่ย 66237 เนาะ แต่ว่าเลข 6 ของเขาก็มาให้เห็นทั้งหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 นะคะ มาดูของงวดวันที่ 1 ตุลาคมนี้กันเลยนะคะ ให้อัด0นะคะ เลขวิ่งของเขาก็คือ 0 นั่นแหละ แล้วก็เจาะให้นะคะ จะเป็น 3 ตัวเจาะคือ 7 2 0 2 ตัวเจาะให้ 20 70 80 แล้วก็ 27 นะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะ ต่อกันด้วยแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่อง หรือว่ามาตัวคร่านะคะ เป็นเจ้าของแนวทางคนเดียวกันเด้อ อันนี้เป็นรัฐบาลไทยชุดเต็มผลงานเก่านะคะ ผลออก 66237 รู้สึกว่าชุดเจาะ 3 ตัวก็หลุดเจาะ 2 ตัวก็หลุดนะคะ พี่ๆเนาะ แล้วก็มาดู 1 ตุลาคมนี้กันเลยนะคะ ชุดเต็ม 3 ตัวให้ 957 570 657 540 550 580 958 657 650 แล้วก็ 259 นะคะ ส่วนชุดเจาะล่างนะคะ แอดนอหนูให้ 53 63 เบิ้ล55 56 75 แล้วก็ 76 นะคะ ลองไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะ ก็ เนี่ยมีเลขที่ติด 6 อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้แอดมินก็จะชอบเลขที่ติด 6 หน่อยเนาะ ของนอนหนูก็มี 63 56 นะคะ พี่ๆลองไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยว 1 ตุลาคมมาลุ้นกันนะคะ ว่าผลงานแอดนอนหนูรู้เรื่อง มาดูแนวทางของอาจารย์นำโชคต่อนะคะ
จะเป็นยังไง
ผลงานเก่าแอดมินย้อนให้แค่งวดเดียวนะ ก็คืองวด 16 กันยายนนะคะ ก็คือผลออก 6237 เหมือนในเลขชุดเต็มของเขาเขาให้ 92 มานะคะ เขาให้ 92 แต่ว่าเลขวินในตารางนะเขาเขียนเป็น 9 แล้วก็มีตัวสีแดงกำกับด้วยก็คือ 6 ก็น่าจะหมายความว่า 9 กับ 6 สามารถกลับหัวได้นะคะ ในชุดเต็มมี 92 เนาะ ถ้าใครที่ติดตามอาจารย์นำโชคอาจจะซื้อ 92 62 อันนี้ก็มีโอกาสได้โชคได้ลาภเหมือนกันเนาะ แล้วก็ของงวดสัญจรอาจารย์นำโชคเขาก็สอบผ่านนะคะ ให้ล่างมา 94 แอดมินจำได้อยู่ มาดูของงวด 1 ตุลาคมนี้กันนะคะ จะมี 2 ใบนะคะพี่ๆค่ะ ก็คือใบครีมเป็นชุดเต็มของเขาจะมีทั้งเลขวิน เลขวิ่ง เลขเน้น 2 ตัว 3 ตัวนะคะ เด่นที่ 9 และก็ 8 นะคะ ตัวเน้น 91 97 67 81 84 แล้วก็ 47 นะคะ อย่าลืม 9 กับ 6 นะคะ พี่ๆเด้อ อย่าลืม 9 กับ 6 ให้กลับหัวกลับหางเล่นเอาละกันเนาะสำหรับใครที่อยากติดตาม เม็ดเดียวอาจารย์ให้ 98 นะคะ 3 ตัวเจาะ 418 917 แล้วก็ 496 แล้วก็ใบขาวในกรอบเป็นชุดเน้นชุดอะไรของเขานั่นแหละ แอดมินก็นำเสนอให้ประจำเลยนะคะ หลายงวดแล้วนะเนี่ยอาจารย์นำโชคนะคะ เจาะให้ 358 นะคะ แล้วก็มีชุด 2 ตัวเจาะ 35 38 แล้วก็ 58 นะคะ ลองไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นไปพร้อมกันวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ ว่าผลงานของอาจารย์นำโชคจะเป็นยังไงนะคะ ใครที่ชอบก็พิจารณาเอานะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยจ้า ต่อด้วยนะคะ รัฐบาลไทยดอกไม้และสายลม 16 กันยายนผลออก 6237 หลุดนะคะ แล้วก็มาดู 1 ตุลาคมนี้กันเลยเนาะ ดอกไม้และสายลมให้มาแบบ หางเดียวแข็งๆไปเลยนะคะ 90 แล้วก็ 3 ตัวเจาะคือ 790 แอดมินเนี่ยชอบส่วนตัวเนาะ โดยส่วนตัวนะคะ ชอบการวางแนวทางของดอกไม้และสายลม เพราะว่าเหมือนเขาให้แบบใบเดียวนะคะ แบบฟันให้แบบหางเดียวเม็ดเดียวทั้งชุดเจาะ 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวของดอกไม้และสายลมเลยเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า 9009 นะคะ ก็ได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชอบเลขนี้ก็อย่าลืมไปจิ้มไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ละกันเนาะ เผื่อจะได้มีโชคมีลาภไปเจอกันที่สนามบินน้ำเด้อแนวทางแอดฟ่างฟ่างหรือว่าน้องข้าวฟ่างกันหน่อยละกันนะคะ
มาดูแนว
ผลงานเก่า 1 กันยายนสอบผ่านนะคะ ก็ 06 มาเต็มๆเลยเนาะ ผลออก 606 แล้วก็ 16 กันยายนผลออก 662 รู้สึกว่าจะเข้าแต่เลขวิ่งก็คือ 6 นะคะ ชุดเจาะ 2 และ 3 ตัวหลุดนะ แต่รู้สึกว่าจะซุยๆอยู่เนาะแม่เนาะ ซุยๆเนาะ ใครที่ฟังอีสานออกก็น่าจะพอรู้นะคะเดี๋ยวมาลุ้น 1 ตุลาคมนี้กันเลยนะคะ แอดฟ่างฟ่างให้เด่นมาที่ 7 แล้วก็ 9 นะคะ เจาะให้ 2 ตัว 70 91 แล้วก็ 98 ตัวเน้น 17 แล้วก็ 99 3 ตัวเจาะให้ 617 นะคะ ใครที่ตามแนวทางของแอดฟ่างฟ่างหรือว่าชื่นชอบตัวเลขนี้นะคะ ก็ไปจิ้มไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ละกัน น่าจะยังทันอยู่เนาะ อีกตั้ง 4 วันนะคะ เราก็จะได้รู้ผล 1 ตุลาคมนี้กันแล้วนะคะเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ หนูขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ รู้สึกว่าคนรอมิสเตอร์บอลเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ เขายังไม่ปล่อยมาเลยนะคะ รอก่อนเด้อ ถ้าปล่อยมาหนูจะรีบมานำเสนอให้เลยนะคะสำหรับวันนี้แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ